สวัสดีค่ะสี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีค่ะสี่ล้านดวงใจ สวัสดีพี่น้องทั้งหลาย มันนั่นมากัดแมวอะฮะ ตีมันไปแล้ว แมวตัวนี้มันตะขาดกินให้ มันออกมาแต่ย่ำไหนบุเจ้าเสือก็ได้ ได้ล่ะ ฮะ อิหยังอีกอ่ะ จักมันมากัดกันแต่ย่ำไหนบุ อันแมวตัวนั้นน่ะมันมากัดแมวหนูอะ มันนั่งอยู่มันทำแมวมากัดหนูหนูก็นั่งรีบหา มาจากแมวจรมาจากข้างนอกกัน แมวเจ้าเสือมัน ออกมามันออกมาที่อื่นหนูหนูก็หามันบ่เห็น ที่นี่ เพื่อนมันเข้าไปข้างในมันก็บ่เห็นทุกอย่าง มันทุกอย่างอันตัวนี้ลงไปมันมันนั่งรับอยู่นี่มันได้ไกล หนูก็เลยอัน มันนั่นนั่นแล้วมันไปกัดเจ้าเสือเจ้าเสือไปบ่ รู้ว่าเขาบ่ได้ข้างใน มันเป็นตาขาตาขาแมวตัวนี้มาจังได๋มากัด มากัดแต่ย่างมาจังบ่เห็นย่างมันก็คือบ่ไปออกไปไสมันย่างเขา ตะขาคือหยัง บ่หันหนูก็เอิ้นหาอยู่เดะหนูบ่เห็น หาเจ้าเสืออยู่บ่เห็นมันนั่นคิดว่าตอนนั้นบ่มามันสอบออกไปอยู่บริเวณอยู่นี่ล่ะ เขาเห็น เขาเลยมางับเอาที่ อืม อย่าออกไปข้างนอกนะเสือนะ โอ้ยเจ้าเท่ากัดเอา เออเขากัดเป็นแผลบ่ลูกเป็นแผลบ่ เป็นแผลไหมลูกหืมไหนเขากัดไหม อืม อย่าออกไปข้างนอกนะเดี๋ยวมันมากัดเอาอีกนะ บอกหลายทีแล้วบอกให้อยู่ข้างใน อืม เขากัดเอา เป็นแผลเบิด เอานอนลูกนอน กัดเอาแท้ๆว่าว่าต้น ปวดก้อนเนี่ยจนขาหันเบิดแลนนี้เขา โอ้ยไปทางไหนอ่ะมารุ่นสิเลยเอาหนังกระติกมายิงแมวตัวนั้น มากัดแต่เจ้าเสือประจำเลย ตัวใหญ่ตัวนั้น เก่งมันเถ่ากว่าตัวนี้ เขากัดบ่ล่ะลูกหลาเขากัดถือตรงไหน อืม
แก้วของเขียน
โอ้ย
เขียนชื่อกัน
กัดเอาแท้เอาว่านี่ อย่าออกไปนะลูกนะเดี๋ยวเขากัดเอานะ โอ้ยคันบ่ได้ยินเสียงก็เลยสิบ่ฮู้ว่าเขาขับเจ้าของ บอกให้เรียนเข้ามาข้างในก็บ่เรียน มันย้านเขาจนเศร้างาบๆเลยพุ่นน่ะ
ประเดี๋ยวนะแม่ไปอาบน้ำเด้อ
จ้า
เจ้าดูประตูข้างในด้วย
อืม
ลูกหลานจะลงมาเปล่า